บ่มีหยังดอกพี่น้อง ตก ข้าวแรงมากอะหดผักหดมี ที่เจ้าของปลูกไว้นี่ล่ะ อันนี้เป็นแปลงนอกครับพี่น้องครับ เพิ่งบงได้บ่ท่านได้โดนครับผักกาดเขียวปี ว่าหันผักกาดเขียวปีหลายครับพี่น้องครับช่วงหน้าหนาว เอาไปขายผู้ใดก็บ่มีคนอยากได้ต่างคนต่างปลูก แต่แถวนี้อาจจะขายได้เด้คิดว่าดอกว่าเพราะว่าคนคือสิบ่ปลูกหนาแล้งปานใดดอก อันนี้คือ ปลูกทุกนาพี่น้องอืม ปลูกทุกนาเพราะหยังวะติ เพราะว่ามันบ่มีแนวเฮ็ดครับ อันนี้ สวนดอกไม้ แม่บ้านเพิ่นครับ จักต้นอิหยังแน่บุญ แต่ว่าต้นนี้ บ่รู้ว่าเป็นต้นบุงาลาตีบ่กับบ่รู้ครับพี่น้องครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นต้นแอปเปิลเพิ่น อันนี้ต้นนี้น้องยังหน่อยเนาะลืมแล้วลืมซื้อแล้ว ลืมซื้อกับว่าเป็นหยัง <laughs> แต่อย่าลืมซื้อเจ้าของ อันนี้ผักเสียนพี่น้องผักเสียน ผักเสียน ปลูกใส่หมองเก่าๆล่ะครับปลูกใส่หมองเก่าๆ อันนี้อยู่ในกระถางรอรถ กระถางรอรถคือกันครับ ส่วนนี้ก็ ปลูกหอมนะครับ ปลูกหอม สลัดไม่เนี่ย แก่แล้วปลูกหอมไว้พี่น้อง ต้นนี้คืออยู่ ลำไยอยู่ ตรงนี้ปลูกได้สองต้นพี่น้อง ความห่างมัน แต่ว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่แม่บ้านเพิ่น ถอน กระหลำออกครับ พอดี อาจารย์คุ้มก็เลย มาโยงแปลงไม้ครับ หว่านในผักเสียน แต่ว่าตาบ่เห็นหง หว่านในผักเสียนได้สามมือดันเกิดเป็น ผักกาดหน่อยพี่น้อง สงสัยไม่ใช่เนื้อเอาในไปแจมกันไว้ครับ อันนี้วงไม้ครับ วงได้ ประมาณสองมือแล้วพอตายกับพี่น้องครับเดี๋ยวมืออื่นกระซืนครับ แปลงตรงนี้ เขียเทศ ว่าท่านนี่หดเพิ่นไปหดผักอยู่หน้าอยู่ เฮ้อ เอาออกมาจากแปลงพุ่นละพี่น้องครับมองเพาะไว้ ต้นสาลีบะไดคือดอกแล้วครับต้นนี้พี่น้องต้นสาลี อันนี้ก็เป็นแปลงกกแปลงเข้าครับ แปลงกกแปลงเข้า อันบอกภาษาบ้านเฮากับแปลงสาธิตเด่นก็ได้ ประมาณ ช่วง ปลายปลายเมษานะครับพี่น้อง เก็บเกี่ยวได้แต่ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวได้แล้วครับต้นใหญ่แล้วครับต้นใหญ่แล้ว พี่น้องครับพอดี เมื่อวานนี่ ว่ามันเข้าเจ้าลงปลาว่าสิไปไทยลงปลาไม่พี่น้องเบิ่ง แท้ๆเข้าเจ้า เปลี่ยน น้ำออกจากสากับไทยน้ำออกจากสาใส่สาไหมครับ ก็เลยไปพ่อ บักมี่อยู่ข้างวัด ป๊าดมันพันยังคืองามแท้หันดอกบักมี่ เดี๋ยวสิตัดภาพไปพี่น้องเบิ่ง พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับ
สวัสดีน้องๆ สตริงมือใหม่มาแล้ว ขอเสียงหน่อย แหมเยี่ยมมาก พี่ยังก่อนนะ ฮะ ฮะดีไหมเนอะมันหาบอลหิน ฮะเออเอาเอา โอ้ยถือคนเอาหน่อย ใจเย็นๆเด้อแม่ป้า จะเฝ้าห้องดาจัดให้เขาก่อน อยากฟังลำอย่าเฝ้าหิวนอนเที่ยวมักทาก่อนเด้อแม่ใหญ่